สวัสดีพี่น้องฮักแพงครับช่วงเช้าๆครับมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อดีครับ ครับสร้างไผมาฮอดชุมแพแล้วพี่น้อง มาฮอด อ่าสำนักงานครับวัดจนศิลป์ครับมื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อดีครับ อ่า ถือว่าเป็น มื้อสันวันดีของ อ่าบอสพัดและก็ทีมงานลูกๆทีม ครับ ทีมงาน เอ็ม เค Studio ครับมื้อนี้ถือว่าได้มาร่วมบุญก็ว่าได้พี่น้องถือว่าเป็น เอ่อ มื้อ สันวันดีและก็ ให้พระครูบาอาจารย์เอกีดังๆครับที่มา อ่ารดน้ำมนต์ให้ลูกให้หลานให้ลูกให้เต้าให้พี่น้อง เอฟ ซี นำพี่น้อง เอาถือว่าเบิ่งบรรยากาศกับสร้างไพ่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ บรรยากาศเอ้า <laughs> โอ้บ้านผู้ใดแม่ตัวแกทุเรียนตัวนี้แม่ <laughs> ป้าตัว ฮะตัวแกเครื่องเสียงแม่นบ่เครื่อง เครื่องเสียงนี่เป็นจังไดเนาะนี่เนาะเป็นไงหวัดดียายหวัดดีครับป้าดความหักความแพงครับ
ครับสวัสดีครับ ความแพงมาหากัน
นี่เบิ่งบ่แม่นผู้อื่นผู้ไกลเลยครับนี่เขายายยายหยมขนมเส้นเฮาเด้นี่
ขนมเส้น สิบปีลำเศร้าปีลำบ่เห็นกวางมายามมังเขาคือเราจะเห็นเจ้าแต่ละยามเนาะยังรูปรอคือเก่าเนาะ
นางเอ้ยนางเอ้ยบ่นี่เอ้ยสุดยอดว้าวทุเรียนมากินน้ำเนี่ยเนาะ
นางเอ้ย เบิดยามแล้วครับ
เบิดยามติ
เบิดยามเบิดยามแล้ว
ปาดโธ่ นี่แหละครับนี่ความหักความแพง ไปใส่มาใส่โลกมันกลมเนาะเนาะยายนะนี่นะความหักความแพง
ครับ
แม่นมุดน้ำไปคนละที่ประเทศก็มาพ้อกันคือเก่า
แม่นครับแม่น
เนาะยายเนาะ
แม่น
นี่เป็นบุญบารมี มันบ่แม่นว่าต่างคนต่างคิด
ครับ
เบื้องบนเพิ่นขีดเส้นมาแล้วเนาะเว้าแล้วก็ได้เนาะ
แม่นครับแม่นครับแม่นครับ
วิถีชีวิต บางเทื่อเฮาคิดไปเอง ก็ยังบ่ถูกเด้แต่ว่าเส้นทางเบื้องบนมันขีขีดเส้นให้มาแต่มื้อเกิดเนาะยายเนาะ
แม่น แม่นครับแม่นครับ
นี่แหล้วจังซี่แหล้วเห็นบ่
เขาเอิ้นว่าพรหมลิขิต
เนาะครับเนาะ
พรหมลิขิตพรหมลิขิต
พรหมลิขิตเนาะยายเนาะ
ดึงเข้ามาหากัน
ครับ
ทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันโบราณเพิ่นว่า
นี่แหล้ว
ก็ได้มาหากันคือเก่า
เว้าแล้วก็ถิ่มโบราณบ่ได้เนาะยายเนาะคำโบราณนี่รู้สึกว่า
แม่นครับแม่น ยังใช้ได้ตลอดครับ
ใช้ได้ตลอด
อีกคำหนึ่งก็ ทุกเพิ่นบ่ว่าดีมีจะว่าพี่น้องลุงป้าจะว่าหลาน
จังว่าหลาน
โอ้ตัวนี้ใช้ได้
นี่เห็นบ่
ใช้ได้ฮอดปัจจุบันนี้ครับ
นี่แหละ
ลางเทื่อบ่มีเงินพอบาทมานี่ไปหาพี่หาน้องเขาก็อวยหน้าอวยหลังใส่บ่ได้บ่เว้านำบ่แนวเด้
ครับ ครับครับ นั่นแหละครับ
คันมีเงินมีคำนี่โอ้นั่นก็หลานกู้นี่ก็พี่น้องกู้นั่นก็น้ากู้แม่นบ่ล่ะครับแม่นจังซั่นนะครับโบราณนี่ใช้ได้ตลอดครับ
เออ นี่ โบราณใช้ได้ตลอดอย่าอย่าถิ่มคำโบราณพ่อแม่เพิ่นสอนไว้เนาะยายเนาะ
ครับแม่นครับ แม่นแม่นครับแม่นครับแม่นครับ
ครับ นี่เห็นบ่ยายก็ โอ้มีคำ อยู่ในใจเนาะคนเฮาถ้าอยู่ในใจแล้วเฮ็ดจั่งใดมันก็บ่ลืม
แม่นครับแม่นครับ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับมื้อนี้
เอาบอกเอ่อพี่น้องเนี่ยว่ามื้อนี้สร้างไว้ถ่ายคลิปแล้วก็มาเห็นยายหยมขนมเส้นเฮา
ครับ
เป็นไปมาจั่งใดมื้อนี้ เฮาจะมาพ้อกันอยู่ชุมแพ ห้วยมันไกลๆได้จากศรีเกษมานี่
ห้วย สี่ร้อยเจ็ดสิบกิโลพู้นเดะครับ มาหากันนี่บ่ได้ไกล
จากเที่ยวจากร้อยเอ็ดมาซุมื้อแต่ว่าก็ได้ความในความหยังก็มองมาซุมื้อเด้นี่เที่ยวซุมื้อแต่ว่าก็บ่ท้อ
อืม อืม บ่ท้อ
ให้กำลังใจตัวเองให้กำลังใจทีมงาน
ครับผม
น้องมองนี่มาตลอด
ครับ
นั่งรถซุมื้อเที่ยวกลับเด้ยายกลับซุมื้อื
อ ม
กลับร้อยเอ็ด
มื้อนี้ก็เป็นมื้อ
สี่ร้อยกิโลคือกันเด้ห่างเที่ยไปกลับเด้สี่ร้อยกว่าซ้ำ
โอ้ ไปสองมาสอง สี่ร้อยกว่า
สี่ร้อยกว่า
ยายยมไปกลับก็แปรผันหมดแล้ว <laughs> มื้อนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับพี่น้อง
ครับบรรยากาศดีนะยายเนาะ
อ่า แม่นบรรยากาศดี
เดี๋ยวเสยายยมบรรยายจักหน่อยนี่ครับวิธีทำการแสดงเฮาก็ได้ครับถือว่าเดินเกมไปทุกอย่างเหลือแต่ฉากเนาะยายเนาะเหลือแต่ฉาก
เพราะว่า ได้ฉากได้ฉากครับ
ครับ ตู้ลำโพงก็เอาเข้ามาว่าได้ฝน
เพราะว่าข้างหลังก็เริ่มขะมักเขม้นทางทีมงานเด็กน้อยแดนเซอร์คอสตูมเขาเจ้าก็ขะมักเขม้นนะครับ
ครับอีแม่เฮ็ดบุญแม่พูดแหละกับทีมงานก็เอาแสงเอาหยังมาสิได้ความพร้อมได้ความรับผิดชอบ
แม่นครับแม่นครับ แม่นครับแม่นครับ
เนาะยายเนาะในความรับผิดชอบ
แม่นครับ
โทรหากันแต่มื้อแรก
แม่น
แต่ว่าก็เป็นบุญอยู่ดอกเว้าแล้วว่าลูกเอ็มมาอยู่ไม่เห็นลูกเฮ็ดเวียกล้างหม้องนั้นหม้องนี้ลูกเอ็มก็สุดยอด
สุดยอดครับสุดยอด
เป็นผู้นำ
หัวหน้าเอมเป็น เป็น เป็น เป็นผู้นำที่ดี เป็นทั้งครบรูปแบบครับ
เออ
ครบรูปแบบเป็น
จะมาไม่เห็นลูกลูกว่าถือตัวกอดอาจารย์ไพแต่มื้อแรกยายหยมกอดพ่อ
อืม ครับ
ความฮักความแพงเนาะกับลูกเนาะในความผูกพัน
ครับ แม่น มีความ
มาเห็นกันแล้วโอ้ยรู้สึกว่าเส้นทางชีวิต
ถิ้มปะกันบ่ได้
ทิ่มปากันบ่ได้
แม่นครับ แม่นครับ นี่ล่ะไกลปานใดกว้างปานใดก็ได้มาหากันนี่ล่ะ เอาฝากติดตามแหน่พี่น้องเด้อ
ฝากติดตามเนาะฝากยายหยมกับสร้างไพ่คือเก่าครับฝากพี่น้อง
ฝากติดตามยายยม ครับผม
เอฟ ซี ทั่วโลกทั่วไทยมีหยังกะติชมมา
แม่นครับ แนวใดบ่ดีก็ติชมมาก็แล้วกันแม่น
เนาะยายเนาะติเพื่อก่อเนาะยายเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
นี่แหละในความในความเป็นของมนุษย์ของคนเฮาเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เอายายรับโทรศัพท์
โอเคครับ โอเคครับ
เอา เดี๋ยวให้ยายรับโทรศัพท์กันสร้างไพ่กันสิถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนี่แหละพี่น้องความฮักความแพงในความเป็นมนุษย์เอ่อฮักแพงซึ่งกันและกันครับแบ่งปันกันอย่างละนิดละหน่อยเนาะพี่น้องเนาะโอ้พุ่นละผู้พันก็อยู่พุ่นละครับเห็นแวบๆแล้วเดี๋ยวสร้างไว้ถ่ายคลิปอยู่กับพ่อได้กลับไปไหว้เพิ่นดอกครับมองไกลๆแล้วถือว่าเป็นบุญใหญ่เลยครับมื้อนี้พี่น้องครับมีแต่พระอาจารย์เอกิดังๆครับเอกิหรือเอกิ <laughs>
เกจิครับ
ขอไปเลยพี่น้องว่าผิดอิหยังก็มอง
เกจิอาจารย์ครับ
เอกิอาจารย์ <laughs> บ่แม่นเอกินกบ่แม่นนกกิกตัว
บอครับ บอครับเกจิครับ
<laughs> โอ้สร้างไว้ก็สิเว้าผิดพี่น้องก็
เกจิดังๆในภาคอีสาน
ขอ ยกมือใส่หัวเด้อครับพระอาจารย์พระครูเอ่อมาจากหลายวัดเลยพี่น้องมาจากไกลมาจากกทมครับสร้างไผก็ได้ได้โอกาสถ่ายคลิปให้พี่น้องโอ้ยมันนี่สิแหละครับมันกับบ่แม่นหางเทียกับบ่แม่นนักบรรยายเนาะ โอ้ยเด้เป็นบ้านๆจังซี่ล่ะพี่น้องสร้างไผก็ได้โอ้ทางในครับรู้สึกว่าเพิ่นมามาหลายแล้วโอ้ยมองเอ้ยอีแม่เรามาขายยังแม่แม่เนี่ย
ขายพวกต้มซอยซื้อยายเนี่ยล่ะ
เอาเอามองมองมาเอาซอยแม่เฮาจักหน่อยที่ตนอีแม่เฮามามาแต่ไสล่ะแม่
มาแต่หมู่บ้านผุนหมู่สิบเอ็ด
บ่ ติ
ถุงจักบาทแม่
ถุงละยี่สิบลูก
เอาเอาซอยอีแม่เราสักสามถุงเนาะแม่เนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆขอให้มีงานหลายๆเด้อลูกเด้
ครับแม่สาธุแม่ครับถุงยังบาทก็แม่
อ ถุงละยี่สิบลูก
ยี่สิบบาท
เอานี่มองเอาให้แม่เราซอยกันเนาะแม่
จ้า
นิดๆหน่อยๆเนาะแม่เนาะ
จ้า
ลูกเต้าก็ได้
ขอให้มีงานหลายๆเด้อลูกเด้อ
<laughs> ครับคุณแม่ครับสาธุคุณแม่ครับ
เอาลูกอ่ะหกสิบทอนสิบบาทขอบคุณค่ะ
เอา ใหญ่มันขาดทุนนะแม่ทอนผิดขาดทุนเนี่ย <laughs>
<laughs> จับจับลอตเตอรี่ใบใดขอให้ถือไว้นั่นเด้อลูกเด้อ
ครับสาธุคุณแม่คือกันเด้อคุณแม่เด้อสุขภาพร่างกายแข็งแรงคุณแม่เด้อไปไสมาไสคุณแม่ระวังจักหน่อยเดินทางเนาะแม่เนาะปั่น
จ้า จ้า ขายอยู่เลาะขายอยู่แถวนี้แหละล่ะ
เออเออใครอยู่บ่ไปรถใหญ่เนาะแม่เนาะ
บอ
ครับ
เท่าแล้วแต่สายตาบ่ดี
แอบซ้ายเอายามสิเอ่อเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็ได้ <laughs> เบิ่งเบิ่งหน้าเบิ่งหลังเนาะแม่เนาะ
จ้า รถรถสมัยนี้รถแห้งหลาย
ครับแม่ครับเอาหาเพื่อลูกเพื่อหลานเนาะแม่เนาะ
จ้าพระว่าท่านได้ฉันเขาบ่ลูก
ยังอยู่ครับเพิ่นเพิ่งมาเอกีดังๆมาจากสายว่างบุญให้แม่ที่นี่เพิ่นมามีแต่
พระอาจารย์ดังๆเจ้
พระอาจารย์ดังๆแม่นครับ
อืม
เพิ่นเป็นคนว่าที่อ่านั่นอยู่วัดพัดเพิ่นเป็นคนที่บารมีเพิ่นหลาย
อืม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 นักหลาก็เป็นพวกอันเจ้าของคณะคือกันร่วมกันบ่เฮ้ย
ครับ ผมเป็นร่วมแม่ผมเกี่ยวกับมิกเสียงนี่ครับวิธีนี่แหละแสงสีเสียงของวิธีแม่
โอ้ โอ้โอ้ จะออกงานใดก็ว่าเด็กน้อยว่าออกวันเปิดงานวันที่สิบเจ็ดไปออกอยู่ไสล่ะ
ออกอยู่อุดรครับ
อืมสาธุอีแม่อีพ่อเอ้ยขัอให้มีงานหลายๆเด้อลูกเด้
คร บสา ธุ ครับครับคุณแม่ครับขอบพระคุณคุณแม่อย่างสูงคุณแม่ครับ
อ จ้า จ้ามีคนไปขายลอตเตอรี่ก็ซื้อก็ให้ถือเด้อล่ะเด้
ครับสาธุอีแม่ถือในแม่สิได้มาดูแลอีแม่นำ
อ จ้า <laughs> ยายก็เลาะแถวนี้เด็กน้อยมันหู้
<laughs> ว่าแม่เอา
อืม จ้า
ลูกเต้าก็อยู่นี่ล่ะพึ่งพาอาศัยผู้พันเจมกับบอดพัดเพิ่นอยู่นี่แหละครับซ้ำบ้านล่ะเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ผมก็อยู่ละเอียดพุ่นเด้
จ้า อืม อืม
อันเที่ยวเอาอยู่ซุมื้อ
เจ้า
ครับเอาวิธีเขามาแต่วันที่หนึ่งพุ่นน่ะมาตั้งอยู่เนี่ยครับ
อืมเขาสิซ้อมใหญ่มือใดเนี่ย
กะซ้อมใหญ่กะรอฝนล่ะแม่ย่างน้ำฝน <laughs>
แม่นย่างน้ำฝนนี่แหละล่ะ
ฝนตกซุมื้อเนาะ
โอ้
ตกทุกวันเลยแต่มานี่บ่หยุดจักมื้อ
สู้มือ
ครับเป็นอาทิตย์ได้เนาะแม่เนาะ
แม่นเห็นโทรทัศน์มันว่าอันสิบห้าลูกพุ่นน่ะ
ปาดโทมันสิโพดแท้แม่
จักสิถือภาคใดแหงมีทุกภาคว่าซั่น
มันสิบ่ออกสิบ มันสิบ่ออกสิบห้าจังติว่าซั่นว่า
จักมันสิออกจังใดมันสิเข้าจังใดพวกเนี้ยสิบห้าลูกมันสิผ่านพ้นไปฮอดเดือนใดแล้วโทรทัศน์มันยังเว้าอยู่
สิบห้ามื้อว่าติป๊า
สิบห้าลูก
ด โอ้สิบห้าลูกมันก็แม่นแหล้วเพราะมันโดนเนาะแม่เนาะตกอยู่ซุมื้อ
นั่นแหละสิบห้าลูก
ครับ ฝันดีบ่คุณแม่
ฝันดี
งวดนี้เป็นไงฝันดี
คันบ่สามเก้าก็หาหาเก้านี่แหละ
โอ้ครับโอ้ยสาธุเนาะคุณแม่เนาะเป็นบารมีเนี่ยผู้ใดได้เบิ่งคลิปแล้วเพิ่นสิมีโชคมีชัยในทั่วไทยทั่วโลกเฮาก็ได้
สี่ด้วยกันบ่สามเก้าก็หาเก้านี่แหละ
ครับคุณแม่ครับ เดี๋ยวลูกสิ
ตัวต้มเด้อล่ะซอยสู่ย้ายแน่
<laughs> จ้าจ้าลูกจ้าถั่วต้มเนี่ยลูกถั่วต้มเนี่ยบ่แม่นต้มถั่วเด้ถั่วต้ม
แล้วกันไปใส่เหรอแต่งตัวแล้วว่าแท้มือเนี่ย
เอาเฮ็ดบุญเด้แม่
โอ้
เฮ็ดบุญเนี่ยมื้อนี้แม่
โอ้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 ขอให้บุญหลายๆมีงานหลายๆเด้อลูกเด้อ
เฮ็ดบุญเฮ็ดบุญ คุณแม่ก็โอ้ยเนาะคุณแม่ก็เว้าดีเด้อคุณแม่ คุณแม่เป็นหมอลำเก่าบ่
บ่
นั่นแหละอีแม่
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนี่ยล่ะ
บ่ครับเฮ็ดแล้วเขางามเป็นตาหน่ายเต
บ่บ่อันย้ายมาอยู่เฝ้าบ้านให้ลูกสาวบ้านอยู่อยู่พุ่นชัยภูมิแก่งคอบ
บ่
มาเฝ้าบ้านให้เขาเขามาซื้อบ้านอยู่นี่
ครับ โอ
เลยมาเฝ้าบ้านให้เขาเลยก็
้เป็นคนชัยภูมิแม่คนแก่งค้อก็บ่ไกลดอกเนาะ
แก่งข้อเนี่ยเลยผู้เขียวไปจ้า
ครับบ่ไกลบ่ไกลแก่งค้อก็เส้นไปนี่ตัวนี้ก็
จ้าจ้าผู้เขียวนั่นแหละ
ภูเขียวเฮาเนี่ย
จ้าโอ้ยคันฝนบ่ตกคือเวทีเขาสะดวกเนาะมัน
ครับ
กว้างเนาะ
ครับก็โอเคอยู่แม่ดีอยู่ครับ เป็นอากาศดีพร้อมมันมันมันบ่แออัดแล้วมัน
แม่น
มันอยู่แบบสบายสบาย
จ้า
ครับลมผ่านตลอดมันก็เลยเป็นดี อากาศดีว่าง่ายๆรถไป
แม่นมันแถวนี้เขาก็เขาก็เป็นกันเองเนี่ยเขาบ่ค่อย
ครับ
อันนั้นปานใดดอกเขาบ่ค่อยจู้จี้
ถือว่าเมืองชุมแพนี่ถือว่าอากาศดีเนาะแม่เนาะเว้าแล้วก็ได้
แม่น
ลูกมาจนหนาววันนี้บ่ได้เปิดห้องพัดลมหมดแล้วนอนในรถน่ะ
นอนในรถเตี่ย
นอนในรถแล้วฮะบ่คนก็มีห้องให้อยู่หั่นบ่ไปนอนนอนอยู่รถแม่เอาขอบคุณคุณแม่ได้หลายคุณแม่เล่า
จ้าจ้าเดี๋ยวให้
ครับ
ให้พระอาจารย์เพิ่นฉันเขาก่อนเพิ่นสิเข้ามาอีก
ครับ ครับคุณแม่ขอบคุณที่หลายครับคุณแม่ครับครับครับผม
จ้าจ้าจ้าขอให้มีงานหลายๆเด้อลูกเด้อ
ครับนี่แหละก็ได้เอ่อคุยกับคุณแม่เล่าเพิ่นเป็นคนแข้งข้อมาเฝ้าบ้านเฝ้าสวนเอ้าถือว่ามื้อนี้เป็นมื้อดีของทีมงาน เอ็ม เค Studio ครับมาพึ่งพาอาศัยใบบุญ จากวัดจนศิลป์ผู้พันเกมและก็บอดพัดครับทีมงานทุกสู่สู่ขู่สุคนบ่ว่าจะเป็นลูกเอ็มครับอยู่นำกัน เอาสร้างไว้วันย่างเข้าไปทั้งในเด้อพี่น้องเดี๋ยวย่างไปซองให้พี่น้องเบิ่งเข้าๆข่าวๆจังหน่อยครับบรรยากาศทางในเบิ่งข่าวๆเนาะพี่น้องเนาะกำลังเตรียมการเตรียมงานพี่น้องครับ เอาสร้างไพ่เอาไว้ซ้ำนี่เด้อพี่น้องฮักแพงสู่ผู้สู่คนครับเสาร์นี้ก็ถือว่า เป็นโอกาสดีมื้อนี้ครับให้พี่น้องเขามาเบิ่งคลิปแล้วก็ถือว่าให้มีโชคมีชัยครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อพี่น้องเด้อเอาสร้างไพ่ก็เอาเสียวไว้ซ้ำนี่ละพี่น้องคลิปหน้าก็ฝากติดตามเพื่อเข้าฮักแพงสวัสดีครับ